สวัสดีค่ะ ขยับรับวันใหม่ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายในน้ำในท่ากระโดดตบนะคะ ท่ากระโดดตบในน้ำจะแตกต่างจากบนบกเล็กน้อยก็คือในขณะที่เราแยกแขน เราจะไม่ยกแขนขึ้นเหนือหัวไหล่นะคะ เพราะว่าขณะที่เราออกกำลังกายในน้ำเนี่ยเราจะยกแค่ระดับผิวน้ำเท่านั้นนะคะ การออกกำลังกายในน้ำในท่ากระโดดตบเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แล้วก็ระบบหัวใจไหลเวียนในขณะที่เราออกกำลังกายนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มออกกำลังกายกันได้เลยค่ะ ท่ากระโดดตบในน้ำนะคะ เราจะเริ่มต้นจากขาชิดแขนชิดก่อนนะคะ หลังจากนั้นเรากระโดดแล้วแยกขาแยกแขนออกนะคะ โดยแขนเราจะยกขึ้นที่ระดับหัวไหล่เท่านั้นนะคะ ต่อเนื่องด้วยการหุบขาหุบแขนเข้ามาชิดกันนะคะทำติดต่อกันไปเรื่อยๆ ซึ่งแขนสามารถที่จะไขว้มาทางด้านหน้าหรือด้านหลังได้นะคะ ทำติดต่อกันไม่น้อยกว่า 10 ครั้งนะคะ แล้วสลับเป็นท่าอื่นต่อไปนะคะ ถ้ามีโอกาสไปลงน้ำเมื่อไหร่นะคะ อย่าลืมลองนำท่ากระโดดตบนะคะ ไปลองฝึกหัดดูนะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และสุขภาพของร่างกายเราให้ดีขึ้นได้ค่ะ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง